โอนเงินก่อนดูรถตัวจริงนะคะ ให้ปลอดภัยที่สุดค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องของเรา รวมรถกระบะราคาประหยัดนะคะ วันนี้เรามาในหัวข้อ รวมรถกระบะไม่เกิน สองแสน บาท สภาพดีพร้อมใช้งาน ใครที่กำลังมองหารถใช้งาน รถสวน หรือรถเดินทางไกลแบบคุ้มค่า ต้องดูให้จบนะคะ เพราะแต่ละคันราคาโดนใจจริงๆ Mitsubishi Triton ปี สองพันสิบสาม เครื่องยนต์เบนซินขนาด สองจุดสี่ ลิตร พร้อมติดแก๊ส แอล พี จี ประหยัดสุดๆ คันนี้เครื่องเดินเงียบ ขับดีไม่มีสะดุด ช่วงล่างแน่นไม่มีเสียงดังให้รำคาญใจ ภายในก็สวยสะอาดมากนะคะ เบาะไม่ขาด แอร์เย็นฉ่ำ แถมยังมีจอ Android ตรงรุ่น ใช้งานสะดวกอีกด้วย ด้านนอกก็จัดเต็ม ล้อแม็กขอบ ยี่สิบ ลายใบพัด พร้อมยางใหม่เอี่ยมทั้งชุด ภาษีและพรบเพิ่งต่อปี หกเก้า ไม่ขาดต่อแน่นอนค่ะ รถคันนี้เหมาะสำหรับคนที่อยากได้กระบะใช้งานดีๆ ราคาประหยัด ขับในเมืองก็คล่อง จะติดแก๊สไปต่างจังหวัดก็สบาย หายห่วงเรื่องค่าน้ำมันเลยค่ะ ราคาตอนนี้เพียง หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น เจ้าของบอกว่ารถพร้อมใช้งานทุกอย่าง เอกสารเล่มครบ และยังมีบริการส่งทั่วไทย ที่สำคัญสามารถเก็บเงินปลายทางได้ด้วยนะคะ ถือว่าหายากมากในตลาดรถมือสองตอนนี้ ดูรถได้ที่มีนบุรี ถนนประชาร่วมใจกรุงเทพ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ห้า เก้า ศูนย์ เก้า แปด ห้า และอย่าลืมนะคะ ข้อมูลทั้งหมดอยู่ใต้คลิปนี้เลย มาต่อกันที่คันที่สองกันเลยนะคะ รถบ้านอีกหนึ่งคันที่อยากให้ดูไว้พิจารณา ใครที่กำลังมองหากระบะไว้ใช้งาน ขับไปไร่ไปสวน หรือเดินทางไกลแบบสบายกระเป๋า คันนี้ตอบโจทย์มากค่ะ นี่คือ Isuzu D-Max หลามตัดปี สองพันแปด คันนี้ใช้เครื่องยนต์ สองจุดห้า ยู สอง ตัวเดิมแท้จากโรงงาน สภาพแน่น ๆ เลยค่ะ เจ้าของบอกว่ากาวเดิมทั้งคันไม่เคยผ่านการชนหนักแน่นอน เครื่องเดินนิ่ง เสียงเรียบไม่มีสะดุด แถมของเหลวเพิ่งเปลี่ยนให้ใหม่หมด ทั้งน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ และกรองต่างๆ ช่วงล่างนิ่มแน่นมากจริงๆ ขับแล้วมั่นใจได้เลยค่ะ แอร์ก็เย็นฉ่ำ ขับทางไกลได้สบาย รถพร้อมใช้งานทันที บอกตรงๆว่าคันนี้สภาพดี ใช้งานได้อีกยาวในราคาที่ใครก็เอื้อมถึงค่ะ ตัวถังโดยรวมถือว่าดีเลยนะคะ แม้จะมีรอยเล็กน้อย สีประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่มีชนหนักแน่นอน เหมาะสำหรับคนที่มองหารถใช้งานจริง ไม่เน้นโชว์ ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ต่อรองได้อีกนิดหน่อยด้วยค่ะ เจ้าของใจดีมาก ดูรถได้ที่จังหวัดสิงห์บุรีนะคะ สนใจติดต่อคุณบ๊วยได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง สาม แปด สาม สาม ศูนย์ เก้า สาม อย่าลืมค่ะ ข้อมูลทุกคันอยู่ใต้คลิปนี้ และก่อนโอนเงินหรือวางมัดจำ อย่าลืมตรวจสอบชื่อบัญชี และตัวรถด้วยตนเองทุกครั้งเพื่อความปลอดภัยนะคะ คันนี้ผ่านไปแล้ว เดี๋ยวเราไปดูรถคันต่อไปกันเลยค่ะ คันต่อไปนี้สำหรับใครที่ชอบรถกระบะรุ่นคลาสสิกไว้สะสม หรืออยากได้รถใช้งานดีๆ ที่ยังคงความสมบูรณ์ทุกระบบ ต้องคันนี้เลยค่ะ Mitsubishi Triton ปี สองพันเจ็ด รุ่นพิเศษ บอกเลยว่าเป็นตัวหายาก และเจ้าของดูแลอย่างดีมากจริงๆ ค่ะ คันนี้เป็น Triton Double Cab สี่ ประตู ระบบขับเคลื่อน สี่คูณสี่ มาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ เครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดห้า ลิตร รหัส สี่ ดี ห้าหก ตัวดัง ขึ้นชื่อเรื่องความทนและประหยัด ภายในกว้างขวาง เบาะนั่งนุ่มสบาย เหมาะสำหรับทั้งครอบครัวและใช้งานลุยๆ ที่พิเศษคือรุ่นนี้กระจกหลังเปิดได้จริง และมีฝาแคปยกเปิดได้จากโรงงาน ทำให้สามารถวางของด้านหลังได้สะดวก แถมกันแดดกันฝนได้ด้วย ภายในก็ติดตั้งเครื่องเสียงเต็มระบบ พร้อมพวงมาลัยปรับควบคุมเครื่องเสียง มีกล้องหน้าหลังครบ เพิ่มความปลอดภัยขณะขับขี่ ไฟทุกดวงใช้งานได้ครบ เปลี่ยนของเหลวครบถ้วน พร้อมใช้งานทันทีค่ะ บอดี้สวยเดิมทุกจุดไม่มีชนหนักแน่นอน ไมล์อยู่ประมาณ สองจุดหก แสนกิโล ซึ่งถือว่ายังใช้ดีอีกยาว เครื่องดีเกียร์โฟร์ทำงานสมบูรณ์ ภาษีต่อถึงปี หกเก้า เรียบร้อย คันนี้เจ้าของขายเอง ราคาเพียง หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น เล่มน้ำเงินพร้อมโอนค่ะ ใครสนใจดูรถได้ที่มีนบุรีกรุงเทพนะคะ ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง หก สาม หก ข้อมูลเพิ่มเติมและรายละเอียดรถทุกคันอยู่ใต้คลิปนี้เลยค่ะ อย่าลืมตรวจสอบก่อนโอนทุกครั้งเพื่อความปลอดภัย แล้วไปดูคันต่อไปพร้อมกันเลยค่ะ มาต่อกันกับคันที่ สี่ ค่ะ สำหรับใครที่กำลังมองหารถกระบะขับ สี่ เครื่องดี ช่วงล่างแน่น ใช้งานได้ทั้งในเมืองและทางไกล ขอแนะนำคันนี้เลยค่ะ Isuzu D-Max ปี สองพันเก้า ตัวสูง เครื่องดีเซล สามจุดศูนย์ เกียร์ออโต้ สี่ ดับเบิลยู ดี บอกเลยว่าตัวนี้ขึ้นชื่อเรื่องความทนทานและประหยัดสุดๆ ขับสนุกมีกำลังเหลือเฟือ ระบบขับ สี่ ใช้งานได้ปกติ เหมาะสำหรับคนที่ชอบขับรถลุยๆ ไม่ว่าจะขึ้นเขา ลุยฝน หรือบรรทุกของหนักก็ไม่มีปัญหาแน่นอนค่ะ ภายนอกสีสวยตัวถังเดิมไม่เคยมีอุบัติเหตุ ภายในสะอาดเรียบร้อย เบาะหนังสภาพดี เครื่องยนต์เดินเรียบ เกียร์เปลี่ยนเนียนไม่มีอาการกระตุก ช่วงล่างแน่น แอร์เย็นฉ่ำ พร้อมใช้งานทันที
ภาษีไม่ขาด เอกสารครบพร้อมโอน ซื้อไปใช้งานได้เลย ไม่ต้องซ่อมอะไรเพิ่ม ราคาน่ารักสุดๆ เพียง หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ และยังมีบริการส่งรถถึงบ้านทั่วไทยด้วยนะคะ สนใจติดต่อคุณกิติระยองโทรเลยที่ ศูนย์ แปด หก เจ็ด หก สาม สาม เจ็ด สาม เจ็ด ดูรถได้ที่อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง คันนี้ถือว่าคุ้มค่ามากสำหรับคนที่อยากได้รถสี่ เครื่องใหญ่ใช้งานทนๆ อย่าพลาดนะคะ
มาต่อกันกับคันสุดท้ายของวันนี้ค่ะ ใครที่อยากได้รถกระบะใช้งานดี ราคาเบาๆ ต้องคันนี้เลยนะคะ Ford Ranger สองจุดห้า Open Cab ปี สองพันแปด ตัวสูง เครื่องดีช่วงล่างแน่น ขับดีไม่มีสะดุด คันนี้ถือว่าเป็นกระบะที่ทนมือทนเท้า ดูแลรักษาง่าย และยังประหยัดอีกด้วยค่ะ ภายนอกสีสวย ตัวถังเดิมไม่เคยชนหนัก ภายในสะอาดเรียบร้อย เบาะหนังสภาพดี แอร์เย็น ระบบไฟใช้งานได้ครบ ขับดีมากๆทั้งในเมืองและต่างจังหวัด เอกสารครบ เล่มทะเบียนพร้อมโอน ซื้อไปใช้งานได้เลยไม่ต้องทำอะไรเพิ่ม ราคาน่ารักสุดๆ เพียง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ถือว่าคุ้มมากสำหรับใครที่อยากได้รถกระบะไว้ใช้งานหรือขนของ ดูรถได้ที่คลองหลวงจังหวัดปทุมธานี ติดมอเตอร์เวย์ สอบถามเพิ่มเติมโทรเลยค่ะ ศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า แปด หก หนึ่ง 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 คุณสมปอง หรือเข้าไปดูใน Facebook สมปองคลองหลวงได้เลยค่ะ และนี่ก็เป็นคันสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตามไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป ทุกคันมีข้อมูลและเบอร์โทรศัพท์อยู่ใต้คลิปนี้เลย ขอบคุณที่รับชม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ